หัวข้าวท้าววิราชและบริวารที่มาเล่นน้ำอยู่ใกล้อาสมของพระพุทธเมื่อพระพุทธเห็นนางเข้าก็ชอบรับนางเป็นชายาและเสกให้บริวารของนางกลายเป็นกินรีโดยบอกว่าจะหาพระอาหารให้กินแล้วจะหากินบุรุษให้เป็นสามีถัดมาเป็นพระพุทธเจ้าปางพระประธานมีเทพสามองค์มาสักการะ ต้นเทียนทรงประลองศิลปศาสตร์ยกสองอันหนักด้วยสายสองเสียงสนั่นกระหึ่มเมืองเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระชนมายุพอสมควร